มันก็กลายเป็นจุดเปลี่ยน passion ในที่สุดเราก็เจอ passion ในการเรียนจีนแล้ว เปิดโลกใหม่มาก
ไม่ได้ทำแบบฝึกหัดก็ ผลก็ตามคาดนะคะไม่ผ่าน ก็คือเราได้เวลาพูดว่าก็คือสักที
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel PONPA PAI CHINA วันนี้เราก็จะมาเล่าเรื่องแชร์ประสบการณ์การเรียนภาษาจีนของเราในระยะเวลา สอง ปี ที่สอบผ่าน เค หก แล้วนะคะ ก็จะเล่าต่อจาก part ที่แล้วแล้วก็เล่าจนจบเลย แล้วก็จะมีการบอกถึงเคล็ดลับการอ่านหนังสือของเราเล็กๆน้อยๆรวมไปถึงรีวิวข้อสอบที่ผ่านมานิดๆหน่อยๆด้วยค่ะ เชิญรับชมตอนนี้ได้เลยก็มาเล่าต่อจากตอนที่แล้วนะคะ ความเดิมมันก็มีอยู่ว่า
เราไปแลกเปลี่ยนที่ประเทศจีนแล้วก็สอบผ่าน เค สี่ Hsk ห้า ใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็จะมาเล่าต่อจากหลังจากสอบผ่าน Hsk ห้า ก็คือ
เราเหลือเวลาอยู่ในจีนอีกสามเดือนแล้วสามเดือนนั้นคือเราแบบผ่านแล้วเราก็เลยไม่อ่านหนังสือเพราะตอนนั้นกะว่าจะไม่ต่อจีนก็คือไม่สนใจภาษาจีนกลับไทยมาก็จะทิ้งจีนอะไรอย่างงี้ก็เลยไม่อ่าน Hsk หกแม้เราซื้อจะบอกว่าเฮ้ยกลับไปอ่านหกต่อแบบไปสอบหกต่อกันอีกทุกคนอะไรอย่างงี้แต่เราก็ไม่อ่านเพราะทุกคนก็ไม่อ่านกันก็ เป็นเอกฉันท์ว่าจะไม่สอบแล้ว Hsk หกแบบว่าตอนนั้นอะในใจมันต่อต้านภาษาจีนอยู่ใช่ไหมก็เลยไม่อยากอ่านไงเพราะว่าไม่มี passion ในการเรียนก็เลยไม่อยากอ่านก็เลยแบบ นั่งเล่นโทรศัพท์ทั้งวันเลยเพราะว่า ไม่มีอะไรทำสอบผ่านแล้วแล้วก็ host ก็แบบชอบบอกว่าเนี่ย กลับกลับไปประเทศไทยอ่ะแล้วก็กลับมาเรียนมหาลัยที่จีนสิอะไรเงี้ยแบบจบมัธยมก็มาเรียนมหาลัยที่จีนสิแต่เราอ่ะไม่อยากเรียนเพราะว่าเราตอนนั้นเรายังไม่ชอบภาษาจีนไม่ชอบประเทศจีนก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เอาหรอกไม่มาหรอกแต่ปากก็ตอบเขาไปว่าเออเดี๋ยวกลับมานะเดี๋ยวกลับมาแต่ว่าจริงๆก็คือไม่มาไม่อยากมา เพราะตอนนั้นอะแบบไม่ชอบประเทศจีนเลยชอบญี่ปุ่นมากมันมันเหมือนว่ามาประเทศจีนเนี่ยมันคนละสไตล์กันเลย <laughs> ไม่อยากเรียนภาษาจีนแล้วเพราะว่าอยากกลับไทยไปเรียนญี่ปุ่นเออตอนนั้น
แล้วก็ก่อนกลับไทยเราซื้อเขาก็ให้เราซื้อหนังสือ Hsk หกก็คือแบบอันเนี้ยตั้งใจซื้อเองใช่ไหมก็อยากซื้อมาไว้ก่อนว่าไหนๆก็มาจีนแล้วก็ ก็ซื้อไว้ก่อนแล้วกันเพราะถ้าไปซื้อจากไทยมันอาจจะแพงก็ได้ก็คืออันนี้ก็คือซื้อไว้เผื่อว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะอ่านอีกอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็ไม่รู้นะว่าจะได้อ่านหรือเปล่าก็เดี๋ยวจะเล่าต่อไปว่าสรุปได้อ่านไหม
หลังจากตอนที่เรากลับไทยมาแล้วใช่ไหมมันก็จะมีเวลาให้หยุดเรียนอีกเจ็ดวันเพราะเรายื่น drop เอาไว้ก่อนไปแลกเปลี่ยนก็ได้หยุดต่ออีกนิดนึงเราก็เลยมีโอกาสว่างว่างไงได้ดูซีรีส์จีนเรื่องนึงแล้วมันก็กลายเป็นจุดเปลี่ยนในการเรียนภาษาจีนของเราเลยคือแบบเปลี่ยนแบบมากๆเพราะว่ามันทำให้เราเจอ passion ในที่สุดเราก็เจอ passion ในการเรียนจีนแล้ว
ยังเรียนไม่รู้เรื่องเลยไม่ชอบภาษาจีนไม่มี passion ในการเรียนอุ้ยแล้วจะให้สอบได้
แต่ว่าตอนนั้นน่ะเราไปลงคอร์สเรียนญี่ปุ่นไว้แล้วเหมือนกันหลังจากกลับไทยเพราะเราก็ยังอยากเรียนญี่ปุ่นใช่ไหมเพราะเราชอบญี่ปุ่นแต่ว่าหลังจากเราดูไปเรื่อยๆมันก็ค่อยๆแบบซึมซับซึมซับเข้ามาจนเรากลายเป็นติ่งจีนแบบติ่งจีนตอนนี้เป็นติ่งจีนหนักมากก็คือเปลี่ยนไปเลยซึ่งไอซีรีส์จีนเรื่องนั้นก็ ถ้าช่วงมิถุนาเดือนปี สองพันสิบเก้า ทุกคนก็น่าจะรู้จักกับเรื่องนี้นะคะ เรื่องนี้ก็ใครๆเขาก็ดูกันนะมันดังมาก มัน mass มาก มันทำให้แบบวงการจีน mass ในไทยหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่ามัน mass ในใจเราเพราะเรื่องนี้นะคะ ก็คือเปิดโลกใหม่มาก เพราะว่าไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเอ้ย
จีนสนุกขนาดนี้เลยเหรอ แบบอุ้ยทำไมดาราจีนหล่อจัง แล้วทำไมเนื้อเรื่องมันดีจัง คือแบบ ซี จี ก็ดี คืองงไปหมดเลยใช่ไหมตอนนั้นก็แบบกรีดการ์ดกรีดการ์ดกรีดการ์ด
ก็คือแบบพอดูเรื่องนั้นปุ๊บรู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละสิ่งที่ตามหามาตลอดนี่แหละ passion ที่เราตามหาในที่สุดเราก็รู้แล้วว่าเราเรียนภาษาจีนเพื่ออะไรเรียนเพื่อติ่งนี่เองเราก็เลยมีเป้าหมายในการเรียนต่อมาแล้วก็ไปลงคอร์สเรียนพิเศษที่ ที่เสียที่เรียน แล้ว
ที่เสียที่เรียน
เลยไปลงคอร์สเรียนพิเศษที่สถานที่สอนพิเศษแห่งหนึ่งแถวราชเทวีก็คือเด็กเรียนจีนน่าจะรู้จักนะราชเทวีคือที่ไหนก็
ไปเรียนมาสองคอร์สไก่ทอดเกาหลีแถวนั้นอร่อยมากฮะเออไม่
ก็คือเจอเพื่อนเจอเพื่อนคนหนึ่งใช่ไหมเขาก็ติ่งเหมือนกันแล้วแบบก็เลย ช่วยกดบัตรให้เราเราก็เลยได้ไปดู fan meeting โอ้แล้วพอดู fan meeting เสร็จปุ๊บเนี่ยเรายิ่งมี passion กว่าเดิมเลยคืออะไรรู้ไหม fan meeting อะบัตรก็หกพันนะแต่ว่ามันมันเห็นไม่ชัดเลยคือเราเห็นหน้านักแสดงไม่ชัดเลยเว้ยแล้วแบบเราหงุดหงิดมากเราก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยมันเป็น passion เราคือเราต้องเรียนภาษาจีนต่อไปเพื่อที่จะไปเรียนมหาลัยที่จีนเพื่อที่จะได้ไปตามติ่งอีกให้เห็นชัดๆอันนี้ก็คือ passion ที่แบบ แบบเข้มขึ้นหลังจากไปดู fan meeting มาคือแบบเรารู้สึกว่าเราอะโชคดีมากที่เราได้ดูซีรีส์เรื่องนี้อะคือมันมันเหมือนว่ามันมาตรงเวลาพอดีคือช่วงมิถุนาเราเพิ่งกลับจากจีนใช่ไหมเรายังไม่ลืมภาษาจีนไงเราก็เลยดูแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเนี่ยพอดูไปเรื่อยมันก็เริ่มฟังออกใช่ไหมมันก็เลยรู้สึกว่า เออเนี่ยมายื้อไว้ตรงเวลาพอดีเพราะถ้าเราดูช้ากว่านี้เราอาจจะลืมภาษาจีนไปแล้วก็ได้แล้วก็ตอนนั้นก็คืออย่างที่บอกว่าไปเรียนพิเศษแล้วก็ไปทุกอย่างเกี่ยวกับภาษาจีนเลยนั่งดูทั้งวันเลยแล้วก็ ตอนกลับมาเนี่ยเราอยู่สายวิทย์ใช่ไหมเราก็ ย้ายไปสายศิลป์จีนเลยคือแบบความกล้ามากเป็น
ความกล้ามากเป็นความ
กล้าที่สุดในชีวิตเลยก็คือเราไม่รู้จักเพื่อนในห้องศิลป์จีนเลยแต่ว่าเราย้ายไปเพราะเรารู้สึกว่านี่แหละคือหนทางของเราเราจะเรียนภาษาจีนคืออนาคตเราจะเรียนภาษาจีนต่อไปเรื่อยๆคือแบบแค่ติ่งอะแค่ติ่งชีวิตมันเปลี่ยนเลยเนาะแค่ติ่งเองอะแค่มี passion อะ
แค่คลิกเดียวอ่ะคลิกเดียวที่กลายเป็นติ่งจีนอ่ะจังหวะนั้นเหมือนเจอเป้าหมายในชีวิตเลยอ่ะคือแบบติ่งจนได้ดีอ่ะมันมีจริงๆ <laughs> คืองงไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเองเหมือนกันว่าแบบติ่งจะมี passion ในการเรียนเนี่ยมันเป็นยังไงใช่ไหมมันก็มันเป็นได้จริงๆ ก็คือพลังแห่งการติ่งเนี่ยมันสุดยอดจริงๆ
คือจากตอนแรกอะที่เราคิดว่าเราไม่น่าไปจีนเลยคือมันเป็นระยะเวลาสิบเดือนที่เราคิดว่าเราไม่น่าไปจีนเลยเดือนแรกที่ไปยันเดือนที่กลับเราก็ยังคิดเหมือนเดิมว่าเราไม่น่าไปจีนเลยแต่ว่าตอนนี้รู้สึกโชคดีมากที่ได้ไปจีนเพราะมันทำให้เราได้เจอ เป้าหมายในชีวิตและทำให้เรารู้ว่ามันมีสิ่งที่เราทำได้ดีก็คือการเรียนภาษาจีนก็คือสรุปที่พูดไปเยอะๆเมื่อกี้เนี่ยต้องการจะบอกอย่างเดียวก็คือเราได้ดีเพราะติ่ง <laughs> ก็มีแค่นั้นจริงๆก็คือถ้าไม่ได้ติ่งจีนก็คงไม่มีเราในวันนี้เพราะเราจะหา passion ไม่เจอแล้วเราก็จะไม่อยากเรียนแล้วเราก็จะทิ้งจีนไปเลยแต่โชคดีที่เรา ได้ดูซีรีส์จีนในเวลาที่ถูกต้องทำให้เราสามารถไปต่อในเส้นทางนี้ได้ ก็กลับมาที่เรื่องสอบกันบ้างตอนนั้นน่ะเรา ย้ายแผนก็คือเทอมสองของม ห้าเราถึงไปเรียนห้องศิลป์จีนแล้วจังหวะนั้นเราก็เลยคิดว่าเออไหนๆเราก็ตัดสินใจที่จะมาเส้นทางนี้แล้วไหนๆก็ตัดสินใจจะเรียนภาษาจีนต่อก็ไปสอบ HSK หกหน่อยละกันก็คือเรียนพิเศษไปหนึ่งคอร์สแบบลงไปลองเรียนเล่นๆเฉยๆ ไม่เล่นหรอกก็จริงจังแต่ว่าไม่คิดว่ามันจะ สอบผ่านได้เพราะว่า มันมันยากมากเนี่ยหกมันยากกว่าห้ามากเพราะคำศัพท์มันเพิ่มมาประมาณ สองพัน กว่าคำ ตอนนั้นเราก็คือสอบเดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันยี่สิบแล้วเราก็ไม่ได้อ่านคำศัพท์ไม่ได้ทำแบบฝึกหัดก็ ผลก็ตามคาดนะคะไม่ผ่าน <laughs> สอบไม่ผ่านเป็นครั้งแรกที่สอบ Hsk ไม่ผ่านโอ้โหแต่ก็ไม่ได้คิดไม่ได้เสียใจขนาดนั้นเพราะว่า คะแนนคือเกินคาดมากเราคิดว่าไม่น่าถึงร้อยเพราะเราไม่รู้เรื่องเลยคำศัพท์เราก็ไม่ได้อ่านไปใช่ไหม แต่ว่าสิ่งที่เราทำได้ก็คือ part เขียน งงงงใช่งงมากว่าทำไมทำ part เขียนได้แต่ว่าเพราะเราสอบแบบคอมไงมันพิมพ์ด้วยพินอินได้เราก็เลยเวลาเขียนเขาให้ของ HSK หกเขาให้ซัวเสียก็คือการย่อความก็คือให้บทความมา หนึ่งพัน แล้วก็ให้ย่อเหลือสี่ร้อยตัวตอนนั้นก็คือเราก็อ่าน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 ไปโชคดีที่เรื่องที่เขาให้มามันอ่านง่ายมากคือแปลออกทุกตัว ไม่เหมือนกับ part part อ่านเลย part อ่านคืออ่านไม่ออกเลย part อ่านของ HSK หกคือเราอ่านไม่ออกเลยตอนนั้นแต่ว่า part เขียนเราอ่านออกแล้วเราก็เลย สรุปมันออกมาในแบบที่ไวยากรณ์ในหัวที่เรามีในตอนนั้นซึ่งเราก็ไม่อยากเชื่อนะว่ามันจะได้ถึงเจ็ดสิบเอ็ดคะแนนแต่มันก็ช่วยให้ภาพรวมทั้งหมดของเรามันออกมาดีก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ในการสอบ HSK หกครั้งแรกในชีวิตที่ไม่ได้ท่องศัพท์ไปเลยคือแบบงงมากว่าได้ขนาดนั้นได้ยังไง แต่ว่าคิดคิดดูเราก็เราก็รู้แหละที่เราทำข้อเขียนได้ดีที่สุดเพราะว่าตอนนั้นนะ part ฟังอะไม่รู้เรื่อง part อ่านก็อ่านไม่ออกแต่ว่า part เขียนอะมันอ่านออกแล้วมันก็พิมพ์ออกมาได้ไงแล้วคือเขาให้อ่านอะเขาไม่ได้ให้ลอกนะเขาให้อ่านสิบนาทีแล้วเขาก็ปัดข้อความไปเป็นหน้ากระดาษเปล่าให้เราเขียนจากสิ่งที่เราอ่านมาว่าเราอะ อ่านอะไรเจออะไรมาบ้างอันเนี้ย เพราะช่วงนั้นเราได้คุย WeChat กับเพื่อนเพื่อนคนจีนเพียงคนเดียวที่เราได้มาจากการไปแลกเปลี่ยนจีนก็คือคนนี้ใช่ไหมก็คือเป็นเพื่อนที่ดีมากก็คือคุยเล่นกันตลอดก็เลยทำให้เราได้ฝึกใช้ภาษาจีนใน ในการเขียนจากพินอินเนี่ยได้แบบฝึกภาษาจีนที่ ยังไงนะต้องเรียกว่าไงก็คือได้ฝึกคิดภาษาจีนในหัวแล้วพิมพ์มันออกมาเป็นตัวอักษรก็เลยทำให้เราสามารถเขียนตัวจีนได้ แบบว่าสื่อสารเป็นจีนผ่านการพิมพ์ได้แต่ว่าถ้าเป็นด้านการพูดเนี่ยมันจะพูดไม่ค่อยได้เพราะว่ามันไม่ค่อยได้พูดอันนี้ก็คือเป็นยันตอนนี้ตอนนี้ก็ยังพูดจีนไม่ค่อยคล่องเพราะว่าอยู่ไทยไม่ได้คุยภาษาจีนกับใครเลยทักษะการเขียนน่ะโอ้โหดีมากเลยนะแต่ตอนพูดอะ ทุเรศมาก <laughs> แล้วก็จากนั้นที่รู้ๆกันก็เดือนกุมภาปีสองพันยี่สิบใช่ไหมโควิด สิบเก้า มันมาแล้วเราก็เลยได้เรียนออนไลน์อยู่บ้านก็คือเราได้เวลาหยุดพูดว่าก็คือสักที <coughs> เราก็เลยได้มีเวลาในการ อ่าน ซุ่มอ่านหนังสือเพื่อสอบใหม่อีกรอบหนึ่ง แต่เราอะคิดว่าเราจะสอบ Hsk ห้าเผื่อๆไว้ก่อนเพราะรอบแรกเราได้หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่แล้วมันได้น้อยไงเผื่อว่า ถ้าเกิดยังไงเราจะได้มี Hsk ห้าที่คะแนนสูงขึ้นเผื่อเราไม่ผ่านหก เราก็เลยซุ่มอ่านหนังสือเพื่อสอบ Hsk ห้าก่อนแล้วตอนนั้นน่ะมันก็เลยเกิดเหตุที่แบบเพราะโควิดศูนย์สอบก็เลยเลื่อนสอบเลื่อนสอบคือเลื่อนตลอดเราลง Hsk ห้าไว้เดือนมิถุนาคือเราโดนเลื่อนไปไกลมากเราได้สอบ Hsk ห้าตอนเดือนกันยาและสอบ Hsk หกต่อเลยในเดือนตุลาคือแบบ ชีวิตตอนนั้นคือยุ่งยุ่งวุ่นวายมากเดี๋ยวจะเล่าว่ามันเป็นยังไง ก็เราอะลงสอบ Hsk ห้าไว้กับศูนย์สอบหนึ่งในเดือนมิถุนาซึ่งมันเป็นการสอบออนไลน์แบบที่สอบด้วยคอมตัวเองที่บ้านคือเราใกล้จะสอบแล้วเราอ่านแบบนับเวลาถอยหลังอีกสองอาทิตย์จะสอบแล้ว ก็มีข่าวมาว่าเฮ้ยการสอบยกเลิกอ่ะ <laughs> การสอบยกเลิก คือแบบงงมากตอนก็หงุดหงิดอยู่แบบโอ้ยพยายามอ่านมานะคือแบบเวลาเราจะสอบเราจะอ่านใกล้ๆสอบไงแล้วเราก็ เราก็จะแบบ อัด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 ใกล้ๆสอบแล้วพอสอบปุ๊บเราก็จะปล่อยให้มันหายไปใช่ไหมคือเราเวลาอ่านเราเป็นอย่างนั้นแล้วเราก็เลยหงุดหงิดมากว่าเฮ้ยอุตส่าห์อัดมาสอบยกเลิกอ่ะก็หงุดหงิดมากก็แต่สุดท้ายก็ทำได้แค่รอแหละก็ได้แค่รอ
我在等某年某月的某一天。
แต่พอรอไปเรื่อยๆอ่ะเราก็ทนไม่ไหวเราก็เลยไป ลงสอบแบบเขียนแบบกระดาษเพราะตอนแรกเราลงแบบคอมไว้ไงเพราะเราไม่กล้าแบบกระดาษใช่ไหมเพราะเราไม่กล้าเขียนเรากลัวเราเขียนตัวจีนไม่ได้แต่สุดท้ายเราไม่อยากรอแล้วเรารอไม่ไหวเราก็เลย ไปลงแบบกระดาษที่ศูนย์สอบอีกแห่งหนึ่ง ในของ Hsk ห้าซึ่งอันเนี้ยมันคือเดือนกันยาซึ่งเราได้สอบคือตอนนั้นอะเราอ่าน Hsk ห้ามานานมากคือทำแนวข้อสอบเป็นเป็นยี่สิบชุดเพราะเรากะว่าเราต้องเอาให้ได้มากกว่าสองร้อยห้าสิบรอบนี้คือเราจะเอาให้ได้เยอะๆไปเลย Hsk ห้า แต่สุดท้ายอะเพราะเราไปสอบแบบข้อเขียนใช่ไหมแบบไปสอบแบบเขียนแบบกระดาษเราก็เลยพลาดตรง part ฟังเพราะว่าห้องสอบอะมันใหญ่มากแล้วเราอะนั่งหลังห้องแล้วลำโพงมันอยู่นู่นก็คือสมมติว่าอันนี้คือห้องสี่เหลี่ยมใช่ไหมเราอยู่นี่ลำโพงอยู่นี่ลำโพงอยู่หน้าห้องคือแบบว่า ไกลมากแล้วเสียงคือนึกนึกเสียงออกไหมเวลาไปเที่ยวห้างแล้วมันมีเสียงประกาศภาษาจีนอะเสียงมันแบบก้องก้องแบบนั้นนะคือฟังไม่รู้เรื่องเลยทิ้งลี่โดยเฉพาะ part หลังที่เป็น part อ่านอะเราฟังแบบไม่ชัดเลยสักนิดเดียวคือฟังไม่รู้เรื่องเอาจริงๆคือถ้าเสียงมันชัดอะก็น่าจะฟังออกแต่เสียงมันเป็นแบบเสียงมันก้องก้องอะเสียงมันเป็น นั่นแหละเสียงมันไม่ชัด แล้วก็เนื่องด้วยเราฟังมันไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหม part หลังๆที่มันเป็นพูดบทความยาวๆของ Hsk ห้าเราก็เลยทำได้แค่การเดา choice เดาคำตอบจาก choice ซึ่งอันเนี้ยการทำแบบฝึกหัดมาก่อนแบบเยอะๆอ่ะมันทำให้มีผลได้จริงๆก็คือเราอ่าน choice เราจะรู้สึกว่าอี choice เนี้ยเป็นคำตอบที่ถูกแน่นอนก็คือมันเดาได้จาก choice เลยจริงๆแล้ว Hsk ห้าเนี่ยว่าดูจาก choice แบบอ่านดูเอ้ยอันเนี้ยข้อเนี้ยเอามาหลอกข้อเนี้ยผิดแล้วข้อเนี้ยต้องเป็นข้อถูกเราก็เลยใช้ด้วยความรู้สึกนั้นนะทำไปสุดท้าย part ฟังเราก็ได้แปดสิบคะแนนเพราะว่า แต่มันน้อยสุดของทั้งหมดไงนั่นแหละก็คือคะแนนของ เค ห้า เรารอบล่าสุดคือเราภูมิใจมากเราได้เท่านี้ก็คือ part ฟังได้น้อยสุดนั่นแหละแต่ว่า part อื่นก็ดีๆกันไปเพราะว่า part อ่าน part อ่านของการสอบแบบกระดาษ paper base เนี่ยมันทำให้เรามีเวลาอ่านมากขึ้นไม่เหมือนแบบที่เราสอบแบบคอมไงสอบแบบคอม part อ่านถ้าหมดเวลาปุ๊บมันตัดหน้าทิ้งเลยแต่ว่า ถ้าเราสอบแบบเนี้ยเราแอบเรายังแอบทำต่อได้แล้วครูคุมสอบเขาก็ไม่ว่าเพราะเขาเดินผ่านๆอะไรอย่างนี้แต่เราไม่รู้นะศูนย์อื่นเป็นหรือเปล่าแต่ศูนย์ที่เราไปสอบอะเขาไม่ว่าเราแอบทำเกินเวลาได้ของ part อ่าน ซึ่งนี่ก็เป็นข้อดีของการสอบแบบกระดาษแล้วก็ในส่วนของข้อเขียนใช่ไหมที่มันมีให้เราเขียนแบบบทความสั้นจากข้อความห้าตัวกับรูปภาพหนึ่งภาพตอนนั้นก็คือเราก็ฝึกเขียนตัวจีนมาตลอดในช่วงที่เราอ่านหนังสือซุ่มๆอ่านนานๆเนี่ยที่แบบหงุดหงิดหงุดหงิดเนี่ยแหละโดนเลื่อนโดนเลื่อนสอบเนี่ยแล้วก็ฝึกเขียนเอาก็คือ นั่งคิดหัวข้อแล้วก็นั่งเขียนตัวจีนตัวไหนเขียนไม่ได้ก็แบบกาดอกจันไว้แล้วก็มานั่งฝึกอีกทีเพราะบางทีบางคำอ่ะปกติเรารู้วิธีใช้มันแล้วเราใช้มันบ่อยใช่ไหมแต่จังหวะที่เราต้องเขียนอ่ะเราจะลืมขีดมันไม่เราจะแบบเริ่มไม่ได้ว่าเอ้ยตัวนี้ต้องขีดยังไงแล้วก็ในส่วนของแบบฝึกหัดที่เราพูดถึงนอกจากไอ้เล่มเหลืองคราวที่แล้วก็คือไอ้เล่มเหลืองอันเนี้ยนั่นแหละแล้วมีแบบที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เวลา search ในเน็ตก็ search ง่ายๆเลยก็ search ตามเนี้ยเขียนอันนี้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 ใช่ไหมแล้วก็เขียนรหัสมันก็จะมีเป็น เอช ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง เอช ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง ก็หารหัสไปเรื่อยๆเราใช้วิธีดูจากทิงลี่ว่าทิงลี่เนี่ยในเน็ตอะที่มันมีปล่อยเสียงมามันมีเขียนของรหัสอันไหนบ้างเราก็ไป search ชื่อรหัสชุดแล้วก็หาเป็น พี ดี เอฟ เราก็เลยได้มาหลายไฟล์เราก็นั่งทำไปนั่งทำนั่งทำไปเรื่อยๆเยอะๆหลายๆอัน นั่นแหละในระหว่างว่างๆก็คือมันช่วยได้จริงๆทุกคนทุกคนต้องทำนะถ้าจะสอบ เค ห้า หลังจากนั้นก็ยังไม่ทันได้หายใจหายคอศูนย์สอบเก่าที่เราเคยลงแบบแบบคอมที่บ้านไว้เขาก็บอกว่าเดือนตุลาเนี้ยมาสอบสนามจริงได้แล้วนะเราก็เลยโอเคงั้นสอบจริงเลยก็ได้แต่ว่าเราขอเขาเลื่อนจากห้าเป็นหกซึ่งมันก็เลื่อนได้ก็ดีไปเราก็เลยได้สอบหกเลยซึ่งคะแนนที่ออกมาก็คือเท่านี้ก็ผ่านแล้วแหละผ่านร้อยแปดสองน่ารักว่าผ่านมาสองแต้มก็ ก็ผ่านไงก็คือผ่านอะสองปีผ่านแล้วดีใจนะตอนผ่านก็เย้ดีใจแต่สงสัยไหมที่คราวที่แล้วได้แค่ร้อยห้าสิบสี่แล้วทำไมคราวนี้ถึงได้แค่ร้อยแปดสองอีกสงสัยเหตุผลมันก็เพราะว่า ช่วงนั้นอะ เราไม่พร้อมสอบเลยคือตอนนั้นแบบชีวิตแบบเคร่งเครียดมากว่าช่วงนั้นมันมันเป็นช่วงที่ให้ไปเรียนแบบวันเว้นวันได้แล้วพอไปโรงเรียนอะมหกเทอมหนึ่งอะการบ้านเยอะมากคือต้องกลับมาปั่นงานปั่นการบ้านคือมากมายมหาศาลแล้วก็คือไม่มีเวลาอ่าน hsk เลย ถึงแม้ก่อนวันสอบจริงๆมันสอบวันเสาร์เราก็หยุดเรียนพฤหัสกับศุกร์มาเพื่อมาอ่านมันแต่ว่า มันก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้มากเท่าไหร่เพราะช่วงนั้นสมองเราสับสนมากคือมันไม่ได้โฟกัสแค่ที่ภาษาจีนอย่างเดียวมันต้องไปยุ่งกับวิชาอื่นอีกมากแล้วมันทำให้เราไม่ค่อยมีสมาธิแล้วบวกกับวันสอบที่สนามสอบอะ คือจังหวะนั้นเราแบบรู้สึกว่าวันนั้นอะเราใส่เสื้อเราใส่เสื้อสีกาลากินีมาหรือเปล่า <laughs> ที่เราใส่เสื้อสีนำโชคอะคือแบบมันไม่มีสมาธิเลยคือทุกอย่างก่อกวนหมดเลยในใจอะตอนนั้นแบบแบบสติแตกอะตอนสอบอะคือมันสอบแบบคอมใช่ไหมแล้วมันนั่งสลับอย่างนี้เว้ยคือ วันปกติ hsk อะเลขคู่อะจะสอบวันเดียวกันระดับเลขคู่ก็คือเรานั่งแบบนี้ข้างๆเราเป็น เอช เค สี่ ข้างๆเราเป็น เอช เค สี่ และตรงกลางเราเป็น เอช เค หก แล้วเขานั่งสลับอย่างเงี้ยทั้งสนาม แล้วเหตุผลที่ทำให้เราไม่มีสมาธิคืออะไรรู้ป่ะ เพราะว่า เอช เค สี่ อ่ะลุกก่อน เอช เค หก เนี่ยคือสอบเสร็จแล้วต้องลุกขึ้นไปก่อนอ่ะ แล้วตอนที่ เอช เค สี่ ลุกเนี่ยมันคือตอนที่เราต้องอ่าน part เขียนที่เขาให้เราอ่านแล้วให้ย่อความอ่ะเราต้องเราต้องอ่านตอนนั้นน่ะแต่ว่า เอช เค สี่ ลุกแล้วครูคมสอบก็พูดว่าแบบเออขอเวลาแป๊บนึงนะคะแล้วเขาก็แจ้งแจ้งแจ้งกับ เอช เค สี่ นั่นแหละคือเราก็เข้าใจนะแบบคือคนที่เขาแบบพร้อมในการสอบเขาคงไม่ลอกแลกเหมือนเราหรอกแต่เราอะสติแตกจริงๆวันนั้นน่ะ จังหวะนั้นที่เขาลุกไปคือแบบโอ้โหจบแล้วแล้วบทบทความเนี่ยอ่านไม่ทันเลยแล้วพอเขียนให้มา part เขียนจริงๆก็ก็เขียนไม่ค่อยได้แต่ก็พยายามแบบแถไปเต็มที่ นั่นแหละสุดท้ายผลออกมา part เขียนก็ดีสุดแต่ว่าที่ตกตกแค่ part เดียวคือ part อ่านเพราะตอนนั้นน่ะเราก็ไม่มีสมาธิอีกแล้วเพราะแบบมันสนามสอบไงมันแบบยุกยิกยุกยิกอะไรเงี้ยด้วยความที่เรานั่งอยู่กลางห้องเลยใช่ไหมครูคมสอบเขาก็จะเดินตรงแบบตรงทางเดินตรงกลางอ่ะแล้วเขาก็เดินไปเดินมาแล้วเขาก็เดินผ่านผ่านหน้าคอมเราตลอดเลยเว้ยคือแบบตอนนั้นเราเสียสมาธิมากตอนอ่านก็ถึงแม้คะแนนที่ผ่านมามันจะฉิวเฉียดมากแต่ว่าก็ดีใจอ่ะที่ผ่านแล้วก็แบบเอ้ยทำได้แล้วก็ไปบอกเพื่อนได้ว่าแบบเออสอบเคหกผ่านแล้วบอกบอกใครก็ได้อะไรอย่างงี้ก็คือผ่านแล้วแหละคะแนนเท่านี้ <laughs> ก็คือบอกได้ไงก็ผ่านแล้วผ่านก็คือผ่าน <coughs> ก็ตกใจอยู่เหมือนกันเพราะว่าตอนนั้นน่ะที่ใช้เวลาอ่านหนังสือทั้งหมดน่ะใช้พลังในการติ่งเพื่ออ่านล้วนๆเลยคือ อ่านเพราะว่าติ่งจีนใช่ไหมก็คือได้ฟังคลิปจีนทุกวันได้ดูคลิปทุกวันอะไรเงี้ยมันก็ทำให้สามารถพัฒนาได้จริงๆเพราะว่าเหมือนเราคลุกคลีอยู่กับภาษาจีนตลอดเวลา จริงๆแล้วตอนนั้นน่ะที่กลับไทยมายังแบบจับหลักภาษาจีนไม่ได้เลยคือมันจะมีจริงๆภาษาจีนอ่ะมันจะมีจุดจุดหนึ่งที่แบบพอจับได้แล้วปุ๊บจะเรียนต่อได้เรื่อยๆเลยก็คือตอนนั้นน่ะที่จับหลักได้ก็คือตอนที่อยู่กับข้อสอบของ เอช เค ห้า เยอะๆแล้วก็ท่องศัพท์เยอะๆคือช่วงนั้นเลยที่ทำให้จับหลักได้ว่าอ๋อภาษาจีนน่ะแค่จับทริคนี้ได้เอ้ยมันเรียนเรียนง่ายๆเลยนี่หว่าภาษาจีนแค่นั้นเองแล้วก็วันนั้นนะถ้าไม่ได้ดูซีรีส์เรื่องนั้นแล้วก็ไม่ได้ติ่งดาจีนก็คงไม่มีเราในวันนี้ก็รู้สึกขอบคุณตัวเองจริงๆที่แบบวันนั้นน่ะคลิกเข้าไปดูแล้วก็ขอบคุณตัวเองจริงๆที่เลือกไป เอ เอฟ เอส ประเทศจีน ก็สรุปประสบการณ์การเรียนภาษาจีนมาสองปีของเราก็คือจากตอนแรกที่ต่อต้านภาษาจีนมากคิดตลอดว่าไม่น่าไปจีนเลยตอนนี้ก็กลายมาเป็นติ่งจีนแบบ ตัวจริงเสียงจริงนะเป็นติ่งจีนจริงๆแบบดูทุกวันเลยอะไรอย่างนี้แล้วก็แถมตอนแรกที่บอกว่าจะไม่ไปเรียนที่มหาลัยจีนแน่ๆตอนนี้ก็คือแบบนั่งคิดทุกวันแบบเมื่อไหร่ทุนจีนจะประกาศนะว่าติด <laughs> สอบไปแล้วด้วยก็คือไม่ได้สอบที่ไทยเลยเททิ้งทุกอย่างไปเพื่อจีนไปเพื่อจีนเรียนออนไลน์ก็จะไปก็คือตอนนี้แบบ จีนทั้งใจจะไปจีนแน่ๆนึกดูแล้วก็ไม่อยากเชื่อเลยว่าการที่เราเลือกเรียนภาษาจีนเลือกที่ไปแลกเปลี่ยนที่จีนครั้งนั้นนะจะทำให้เราได้เจอเป้าหมายในชีวิตของตัวเองจริงๆก่อนที่เราจะไปและก่อนที่เราจะติ่งเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าเราอะอนาคตอยากทำอะไรตอนนี้เรารู้แล้วว่าเราอยากทำอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับภาษาจีนแล้วก็การที่เราไปจีนครั้งนั้นนะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปมากจริงๆก็คือเปลี่ยนไปในหลายๆด้าน ถ้าเราไม่ได้ไปจีนไม่ได้เรียนภาษาจีนก็คงไม่มี channel นี้ไม่มีคลิปนี้แล้วก็ไม่มี channel แปลเพลงอันนั้นด้วยคือแบบมันตื้นตันใจมากเลยที่แบบได้เจอเป้าหมายของตัวเองหลังจากไปจีนมันเป็นเรื่องเรื่องเดียวในชีวิตที่เรารู้สึกแบบตื้นตันมากแบบคิดถูกจริงๆที่ไปแบบโชคดีอะไรอย่างเงี้ย ก็สำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะก็รู้สึกขอบคุณมากๆเพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เป็นแค่การแชร์ประสบการณ์ของเราเฉยๆก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับชีวิตแล้วก็หาเป้าหมายหาเส้นทางในอนาคตของตัวเองจนเจอนะคะ แล้วก็ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราแล้วก็ subscribe รอสำหรับคลิปต่อๆไป
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ฟังมาจนจบนะคะ มีคำถามอะไรสงสัยเกี่ยวกับภาษาจีนหรือการสอบ Hsk ก็ถามเราไว้ตรงช่องคอมเมนต์ได้เลย หรือว่าจะไปถามที่ Account Twitter ของ Channel เราก็ได้ เดี๋ยวจะไปตอบให้ทุกคนเลย ก็วันนี้ก็จบคลิปสักทีก็ขอบคุณอีกครั้งแล้วก็สวัสดีค่ะ ไว้บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า